สวัสดีครับ สมาชิกทุกท่าน วันนี้พ่อใหญ่มหานำเอาพระสมเด็จวัดระฆัง เป็นพระในยุคปลายนะครับ แล้วก็เป็นพระที่มีเนื้อมวลสารปูนเปลือกหอย เปลือกหอยสุกนะเพื่อนๆ เปลือกหอยก็ถ้าปูนเปลือกหอยสุกก็เอาไปเผา ถ้าปูนเปลือกหอยดิบก็ไม่ต้องเอาไปเผามาคลุกเคล้าผสมโขลกให้ละเอียดเลย ผสมมวลสารที่เป็น ผงพุทธคุณ ผงมหาราช ผงปัตมัง ผงอิติเจ ผงตรีนิสิงเหนะครับ ดินโป่งเหลืองหินศิลาสกุลหินแร่ทอง ดินเจ็ดโป่ง ดินเจ็ดป่า ดินเจ็ดท่า ดินเจ็ดสะ ดินหลักเมือง นะครับ หรือว่านผงพุทธคุณ ก็ สุดแท้แต่ที่ในยุคนั้นๆเขาสร้างพระ นะครับ เพราะว่าที่พ่อใหญ่มหานำองค์นี้มาเนี่ย องค์นี้วันณะท่านจะออกสีสีเนื้อเน่านะเพื่อนๆ ครูตรียัมปวายท่านได้กล่าวไว้ว่าสีของพระสมเด็จเนี่ยก็จะมีสีที่หลากหลายนะครับ สีน้ำนม สีจำปี สีงาช้าง สีดินดิบ สีน้ำข้าว สีก้านมะลิแห้ง สีขี้เถ้า สีลาน สีมะกอกสุก สีเมล็ดพิกุล สีช็อกโกแลต สีพิกุลแห้ง สีน้ำนม สีเหลืองขมิ้น สีเหลืองฟักทอง สีเมล็ดพิกุล อ่าแล้วก็สีเหลืองขมิ้นนะ แตกลายงา แตกลายสังคโลก อย่างนี้นะเพื่อนๆ สีก็หรือหรือวันณะนั่นแหละครับ วันณะนะ วันณะก็แปลว่าสีนั่นแหละครับ เพราะว่าพ่อใหญ่มหามาในคลิปต่อเนื่องนะ จึงแนะนำองค์นี้มา เพราะว่า เจ็ดแปดคลิป ที่พ่อใหญ่มหานำมาลงก่อนหน้านี้ว่าโดยเรื่อง องค์แตกลายงาแตกลายสังคโลกนะ ร่องรอยของการแตกแตกมากแตกน้อย ลึกหนาบางเนี่ยได้กล่าวไว้แล้ว น้ำมันตังอิ้วน้ำอ้อยเคี่ยวน้ำผึ้งนะละลายดันขึ้นมาเกลอะกระเกราะติดอยู่เนื้อผิวพระนะ อย่างองค์เนี้ยโบราณท่านก็เรียกว่าเป็นสีสีเรียกว่าสี สีเนื้อเน่านะเพื่อนๆ ให้เราดูเต็มองค์ไปก่อนนะ ถ้าพ่อใหญ่มหาเอาเข้า กล้องขยายเนี่ยก็จะก็จะดูเฉพาะจุดก็จะมองไม่เห็นภาพ ดังนั้นเพื่อนๆดูเต็มองค์ไว้ องค์นี้เป็นองค์พระประธานนะ เป็นองค์พระประธาน พิมพ์พระประธานนะ พิมพ์ใหญ่นะ หรือพิมพ์พระประธาน แต่ปัจจุบันเนี้ยเขาเขาจะเรียก ถ้าพิมพ์ใหญ่ก็คือพิมพ์ใหญ่นะเพื่อนๆ พิมพ์พระประธานก็คือพิมพ์พระประธานนะ แต่สมัยก่อนนะ สมัยพ่อใหญ่มหาศึกษาแรกๆ สามสิบ ปีที่แล้ว เขามักจะเรียกรวมกันนะพิมพ์ใหญ่หรือมีหรือด้วยนะ หรือพิมพ์พระประธานนะถูกต้องไหมครับ อืม พิมพ์ใหญ่หรือพิมพ์พระประธาน แต่ว่าตอนนี้ท่านก็แยก แยกออกว่าเป็นเป็นพิมพ์ใหญ่หรือพิมพ์พระประธาน อันนี้เราก็ไม่ไม่ว่ากันนะครับ หรือเราแบ่งเป็นสามยุคอะนะเพื่อนๆนะที่เรารู้กันนะยุคต้นยุคกลางยุคปลาย แต่ว่าใน หลักของการศึกษาเพื่อจะแยกแยะจำแนกมวลสารหลักสูตรของการวิเคราะห์ในแต่ละช่วงท่านก็แบ่งออกเป็นสามช่วงนะเพื่อนๆในในยุคยุคต้นแบ่งเป็นสามช่วงช่วงต้นของยุคต้นช่วงกลางของยุคต้นช่วงปลายของยุคต้นนะยุคกลางก็แบ่งเป็นสามช่วงช่วงต้นของยุคกลางช่วงปลายของยุคกลางช่วงปลายของยุคกลาง พอมาในยุคปลายก็แบ่งเป็นสามช่วงนะช่วงช่วงต้นของยุคปลายช่วงกลางของยุคปลายช่วงปลายของยุคปลายเห็นไหมเพื่อนๆแต่ละช่วงแต่ละยุค ก็ง่ายต่อการศึกษาอันนี้ก็ก็ว่ากันไปนะเพราะว่าไม่มีใครเกิดทัน <laughs> ดังนั้นที่ถามพ่อใหญ่มหามาพ่อใหญ่มหาก็ก็จะ ก็ไม่ได้เล่าไม่ได้เขียนไม่ได้พิมพ์ไปในข้อความ แชท นะแต่ว่าจะจะนำมาลงทำเป็นคลิปลงเหมือนอย่างที่ ทำเป็นคลิปเกี่ยวกับองค์แตกลายงาแตกลายสังโลกนี่แหละนะว่าพ่อใหญ่มหาดูยังไง พ่อใหญ่มหาก็ขอสงวนสิทธิ์นะองค์เนี้ยที่จะเล่าต่อไปเนี้ยก็ขอสงวนสิทธิ์ว่า เป็นความเชื่อส่วนตนเพราะพ่อใหญ่มหาศึกษาวิเคราะห์แยกแยะองค์ความรู้ประสบการณ์มาเป็นแบบนี้เพื่อนสมาชิกถามมาอย่างนี้ก็ตอบไปแบบนี้นะอย่างนั้นจะออกป่าหลงทะเลหลงทางอะไรนะก็ ก็อยู่ก็อยู่ที่คำพูดของท่านกัลยาณมิตรที่จะแสดงกันอย่างบัณฑิตนะเพราะพ่อใหญ่มหาบอกว่าใครจะพูดใครจะถามใครจะคอมเมนต์อะไรเนี่ย ท่านต้องดูภูมิหลังท่านต้องดูภูมิของท่านนะท่านอย่าตอบเอามันอย่าถามเอามันนะเพราะว่าคนอื่นเนี่ยมันพ่อใหญ่มหาเปิดเป็นสาธารณะ นะก็หลายคนนะถามมาแบบเป็นเกียนพ่อใหญ่มหาก็ตอบแบบเป็นเกียนก็จบจบไปหลายรายแล้วนะ เพราะว่ามันบ่งบอกถึงการการศึกษาบ่งบอกถึงการเลี้ยงดูบ่งบอกถึงการเป็นคนเก็บกดบ่งบอกถึงคนที่ด้อยโอกาสบ่งบอกถึงคนที่ไม่มีเหมือนชาวบ้านนะนะนะเอาเอาปมด้อยตัวเองมา มาประจานนะแล้วเกิดอย่างพ่อใหญ่มหารู้ทันนะรู้จิตวิทยารู้หลักปรัชญาการศึกษารู้จักวิธีการอ่านการมองคำพูดเนี่ย มันมันรู้ทันไง ถ้าเป็นคนอื่นที่เขาไม่ได้มีการศึกษาเหมือนพ่อใหญ่มหาเหมือนพ่อใหญ่มหาที่ศึกษามาอย่างเงี้ยเขาก็จะจะรู้ไม่เท่าทันก็จะแพ้ต่อคำพูดของคนพวกนี้นะ ดังนั้นพระ ทุกองค์ที่พ่อใหญ่มหานำมาเนี่ยแตกหักบิ่นชำรุด ไม่หน้าก็หลังไม่หลังก็กลางประมาณนี้นะ นะ อย่างพิมพ์เนี่ยพ่อใหญ่มหาบอกเลยว่า พ่อใหญ่มหาจะดูจะดู จะดูความความเก่านะเพื่อนๆอันดับแรก ดูความเก่าอย่างองค์นี้เพื่อนๆดูว่าเก่าพอไหมนะ พ่อใหญ่มหาจะดูความเก่าหนึ่งความเก่า ถ้ารู้ว่าเป็นยุคนะยุคต้นยุคกลางยุคปลายแต่ละยุคพศก็ต่างกันนะความเก่าเนี่ยพอไหม นะ เมื่อความเก่าสมมุติว่ายุคยุคต้นสองร้อยปียุคกลางหนึ่งร้อยเจ็ดสิบปียุคปลายหนึ่งร้อยห้าสิบปีเนี่ย เราหนึ่งเราเห็นความเก่าแล้วเรามาดูสองเราดูธรรมชาติ นะธรรมชาตินั้นต้องไปกับความเก่านะเพื่อนๆ เก่าเหมาะกับสองร้อยปีไหมเก่าเหมาะกับร้อยเจ็ดสิบปีไหมเก่าเหมาะกับร้อยห้าสิบปีไหมเนี่ย พ่อใหญ่มหาจะดูความเก่านะสองนะสามดูมวลสาร มวลสารนี่สำคัญเลยนะเพื่อนๆ ขาดไม่ได้องค์ความรู้เรื่องมวลสารนี่ขาดไม่ได้นะท่านต้องรู้เท่าทันเล่ห์เหลี่ยมพวกปลอมพระทำพระเจพระฝีมือที่เรารู้เนี่ย จะไปอบไปทอดไปแช่ไปเวฟไปหมักไปตากมาเนี่ยพ่อใหญ่มหานี่มองขาดนะ มองมองนี่รู้เลยนะ ดังนั้นเนี่ย หนึ่งความเก่าความเป็นธรรมชาติสามมวลสารสี่พิมพ์เนี่ยที่เราบอกว่าผิดพิมพ์เนี่ยวลีของคำว่าผิดพิมพ์พ่อใหญ่มหาได้กล่าวมาเยอะแล้ว ดังนั้นไม่ต้องมาใช้กับพ่อใหญ่มหาว่าผิดพิมพ์ผิดเนื้อเนี่ยมันเชยนะ ท่านพูดคำว่าผิดพิมพ์ผิดเนื้อนี่คือตัวท่านตัวคนที่พูดไม่ได้รู้เรื่องพิมพ์เลยไม่ได้รู้เรื่องมวลสารอะไรเลยนะพูดเอามันพูดตามหัวหน้าพูดตามประธานกลุ่มประธานชมรม <laughs> ประธานสมาคมที่ตัวเองเป็นสมาชิกอยู่พูดอย่างนั้นโอ้ผิดผิดพิมพ์ ถ้าท่านจะหาพระพิมพ์ตามที่เขาบอกนะหาจนตายตายสามรอบเกิดสามครั้งท่านก็หาพิมพ์ที่ท่านต้องการนะไม่เจอไม่มีทางเจอนะ เพราะว่าพระสมเด็จวัดระฆังเนี่ยไม่ใช่เฉพาะห้าพิมพ์หรือเกตพิมพ์พิมพ์ใหญ่พิมพ์สารแซมพิมพ์เกตบัวตูมพิมพ์ปกภูพิมพ์เจดีพิมพ์ สังฆาติหรือแม้กระทั่งพิมพ์ อกคุดเนี่ยนะ หาหา หา หกเจ็ดพิมพ์ที่ผ่านมาเนี่ยก็ยังพอพอหาได้ นะยังมีแต่ว่าเป็นร้อยๆบล็อกพิมพ์ มีเป็นร้อยๆบล็อกพิมพ์เลยทีเดียวพระสมเด็จเนี่ยนะ ดังนั้นมวลสารนี่ก็หลากหลาย พ่อใหญ่มหาที่กล่าวมาทั้งหมดนี้ก็เพื่อจะให้ดูว่าองค์เนี้ย เรามาดูว่า เป็นยังไงนี่คือด้านข้างนะเพื่อนๆดูด้านข้าง ด้านข้างของท่าน ยุบเย้าเว้าแหว่งเป็นไงเพื่อนๆนะด้านข้างเป็นแบบนี้ เนี่ยคือด้านหลัง นี่คือเนื้อเนื้อด้านหลังของท่านนะ สีนี้ฉ่ำนวลนะเพื่อนๆเนี่ย เรียกว่าสีฉ่ำนวลองค์เนี้ย คลาสสิกมากนะ เราจะหาดูเนื้อพระสมเด็จที่มีลักษณะ แบบเนี้ย ไม่ค่อยมีแล้วนะเพื่อนๆเนี่ยไม่ค่อยมีแล้ว ดูด้านข้างนะอีกอีกข้างเนี่ยเห็นไหมครับ สวยงาม องค์นี้เป็นองค์เป็นเป็นองค์ครูของพ่อใหญ่มหานะพ่อใหญ่มหาได้มานานแล้วนะองค์นี้ สามสิบกว่าปีแล้วนะครับตั้งแต่ เป็นพระอยู่นะครับมาอบรมบาลีก่อนสอบสนามหลวงที่กทมเนี่ย ได้มานานแล้วนะครับองค์นี้ เป็นองค์พระประธาน จัดให้เป็นหนึ่งในชุดใหญ่เป็นจภาคีของพ่อใหญ่มหานะ แต่ก่อนเอาขึ้นคอตลอดนะองค์นี้แต่ว่า เนื่องจากว่าเอาไปให้ผู้หลักผู้ใหญ่ดูเพื่อนๆได้ชมบารมีกันบ่อยก็เลยนำออกจาก กรอบทอง เอามา ไว้ในตู้แล้วก็ดูทุกครั้งส่องทุกครั้งนะเวลาไหว้พระสวดมนต์คือองค์นี้นะ ก็เอาอาราธนาองค์อื่นเป็นองค์ประจำกายแทน เดี๋ยวให้เพื่อนๆได้ดูดูแบบละเอียดอีกหนึ่งนะ เมื่อเราเห็น เมื่อเราเห็นเต็มองค์แล้วเพื่อนๆดูนะ จะไม่ขึ้นตาขึ้นใจว่า เต็มองค์พ่อจะมาให้ดูแล้วทีนี้มาดู ภาพรวมกันนะเป็นแบบไหน เราดูเนื้อท่านนะเพื่อนๆเนี่ยเนื้อนี่ฉ่ำ เนื้อนี่ฉ่ำ โบราณเรียกว่าฉ่ำนวล เห็นไหมครับ เนื้อฉ่ำนวล เดี๋ยวเราจะ ดูเนื้อใกล้ๆกันเลยนะนี่คือ ให้เพื่อนๆดูดูกันแบบไกลๆก่อนนะ ดูเนื้อพระ ดูแบบ สามร้อยหกสิบองศาเลยนะ นี่คือ เนื้อพระดูกันแบบ ดูแบบไกลๆก่อนนะยังไม่ใกล้ๆเพื่อนๆดูดูด้านใน ว่าทำไมเนื้อเน่าเน่าแบบไหนนะครับนี่ นี่นะครับ เนี่ยเพื่อนๆดู ดูเม็ดนี้ให้ดีนะครับเม็ดเนี้ย เนี่ยพยามาเรียกว่าเม็ดพระธาตุนะดูให้ดีจำให้ดีแล้วจะให้ดูใกล้ๆนะ นี่คือ ดูเนื้อเน่าเน่ายังไง คลาสสิกไหมครับเนี่ย เนี่ยเพื่อนๆดูดูเม็ดนี้นะ เหมือนกับว่าเป็นเศษไม้นะเพื่อนๆเนี่ยคลาสสิกมาก เป็นเศษไม้ที่อยู่ในฐานพระนะ ที่พยามาเอาไม้ชี้ตรงนี้นะ เดี๋ยวจะให้ดูใกล้ๆนะ นี่คือด้านหน้า แล้วก็จะเห็น เห็นเนื้อมวลสารอย่างชัดเจน นี่คือขอบข้างท่าน ขอบข้างนะครับ เนี่ย บ่อน้ำตา เม็ดแดงเม็ดพระธาตุเห็นไหมครับ นี่คือ ด้านข้างนะครับ ประมาณนี้ให้เห็น นี่ก็เป็นคล้ายๆกับเป็นเม็ดหยกนะดินหลักเมืองแหละเพื่อนๆนะ เนี่ย นี่คือร่องรอยที่ท่านหักชำรุดไป พระพยมหามีไม่ไม่สวยงามหรอกครับ ไม่หักหน้าก็แหววหลังหนังที่บอกมาเมื่อกี้นี้ เนี่ยเอ็มดูเนื้อท่านสิครับ เนี่ยเนื้อพระเป็นร้อยปีต้องอย่างนี้แหละครับ เนี่ยเรียกว่าดินหลักเมืองนะที่พยมาเอาไม้ชี้นี่ เรามาดูด้านหลังเนี่ยเพื่อนๆดูด้านหลังพระสมเด็จนะ สวยงามไหมครับนี่ ดูพื้นพระดูแล้วแบบ โอ้โหคลาสสิกมากนะคุณพระคุณเจ้าเลยนะเพื่อนๆนี่ ดูพื้นพระสิครับ เขาเขาไม่เรียบตึงนะเขามี นูนมีต่ำมีลึกมีเว้าหน้าแหว่งหลังไม่เหมือนกันนะเพื่อนๆเห็นไหมครับ เนี่ย ดูเนื้อพระนะครับ เหมือนฟองเต้าหู้เลยนะเพื่อนๆเนี่ย เหมือนฟองเต้าหู้นะนี่คือ คราบน้ำมันตังอิ๋วนะ แล้วก็แคลไซต์อนาโคไนท์ขึ้นเนี่ยเต็มเลยนะเพื่อนๆองค์เนี้ย เห็นไหมครับ ให้เพื่อนๆได้ดูความงาม เนี่ยเพื่อนๆดูจุดนี้นะ เห็นไหมครับนี่ นี่คือ เป็น เม็ด เม็ดพระธาตุนะพ่อใหญ่มหาเรียกว่าเม็ดพระธาตุนะเพื่อนๆดูนะครับเนี่ย พ่อใหญ่มหาเรียกว่าเม็ดพระธาตุ นี่คือความงาม นี่คือด้านข้าง ด้านหลัง ดูแบบสามร้อยหกสิบองศาเลยทีเดียว เนี่ยเพื่อนๆดูคลาสสิกดูความงาม เดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆกันนะทีนี้เพื่อนๆดูกันแบบใกล้ๆ เนี่ยเพื่อนๆดูสิครับดูเนื้อ เนี่ยเนื้อพระฉ่ำไหมเพื่อนๆฉ่ำนวล นะครับ ดูแล้วไม่อยากวางเลยนะ เนี่ยจุดนี้แหละที่ให้เพื่อนๆดูเมื่อกี้นี่เห็นไหมครับ เป็นแผ่นเลยนะ เรียกว่า เป็นเม็ดพระธาตุนะ ใสเหมือนเพชรใสเป็นแก้วเลยนะเพื่อนๆเนี่ย สองเม็ดเนี่ยเกิดขึ้น ไม่หลุดนะเพื่อนๆเนี่ย เป็นเวลาร้อยๆปีเนี่ย ไม่หลุดไม่ออกนะ ติดในองค์พระนะเพื่อนๆดูสิครับ เนี่ยลักษณะหวายผาซีกด้วยนะองค์เนี้ย เนื้อนี่ฉ่ำ ถ้าพระองค์นี้ไปอยู่ในมือของเซียนนะโอ้โหไม่รู้จะประมาณค่าไม่ได้นะเพื่อนๆนะ ถ้าไปอยู่ในมือของ ของเซียนดังที่มีแบรนด์การตลาดนะโอ้โหจบเลยนะองค์เนี้ย แต่ปรากฏว่ามาอยู่ในมือของพ่อใหญ่มหาก็อย่างนี้เพื่อนๆดูเนื้อท่านสิครับ เนี่ยโอ้เนื้อนี่ สวยงามนะเนี่ย ผงพุทธคุณผงมหาราชผงปัตมัง ผงอิทิเจผงตรีนิสิงเหเนี่ยก็อยู่ในเนื้อพระนะเพื่อนๆเห็นไหมครับ เนี่ยก็อยู่ในเนื้อพระ เนี่ยเพื่อนๆดูสิครับ เม็ดพระธาตุเยอะมากนะครับองค์เนี้ย นวลใสเต็มเลยนะ ดูเนื้อปูนเปลือกหอยสิครับเพื่อนๆดูด้านในนี่ ฉ่ำใสเป็นแก้วนะเป็นผลึกเลยนะเพื่อนๆเนี่ยเม็ดพระธาตุผุดขึ้นมา สีฟ้านี่คือเป็นดินหลักเมืองนะเพื่อนๆดินหลักเมือง พระยมหา จะเรียกว่าดินหลักเมืองนะครับ เนี่ยเม็ดพระธาตุ สวยงาม ที่พ่อใหญ่มหาบอกว่าเป็น เหมือนกับเป็นเศษไม้นะเพื่อนๆนี่ เราดู จุดนี้นะ ไม้นี่ นะครับ ฝังอยู่ในเนื้อพระนะครับนี่ แต่ว่ากล้องขยายพ่อใหญ่มหาเนี่ย ไม่ถึงหมื่นนะกล้องนี้พอพอเอามาดูได้นะ แต่ดูใกล้ๆนี่เป็นเป็นเศษไม้ เพื่อนๆดูเนื้อพระสิครับ เนี่ย ดำๆเนี่ยคือเม็ดเหล็กไหลไฟดำนะเพื่อนๆเนี่ย เนี่ยเป็นเม็ดเหล็กไหลไฟดำแล้วก็อยู่ในท่ามกลาง ก้อนผงพุทธคุณนะเนี่ยเห็นไหมครับ ดูเนื้อพระฐานสิงห์นี่ชัดเจนนะนี่คือฐานสิงห์ องค์นี้นะครับ เนี่ยเนื้อเน่าเป็นอย่างนี้เพื่อนๆดูเนื้อเน่าไว้นะ ทำไมที่มาของเนื้อเน่านี่แหละครับองค์นี้แหละครับ แล้วก็ดูด้านข้างนะ ให้เพื่อนๆได้ดูด้านข้าง ด้านข้างนี่ก็ เนี่ยเราจะเห็นเม็ดพระธาตุชัดเจนนะ เพื่อนๆดูนะครับ นี่คือดินดินหลักเมืองนะ ดินหลักเมืองในสองเม็ดเลยนะเพื่อนๆนี่ ดินหลักเมืองนะครับในสองเม็ดนี้ ดินหลักเมืองนี่ความฉ่ำของท่านนะ เราดูไปเรื่อยๆนะนี่คือด้านขอบข้างให้เพื่อนๆได้ดูขอบข้างนะ ดูสิครับเพื่อนๆเห็นแล้วนี่โอ้โหคุณพระคุณเจ้าเลยนะ หาดูหาชมพระที่มีลักษณะ เนื้อหาอย่างนี้ลำบากนะเพื่อนๆ ไม่ค่อยมี ดูสิครับ ดินหลักเมืองชัดเจนเลยนะ เพื่อนๆดูองค์นี้แล้วเป็นไงบ้างครับ ถูกอกถูกใจก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้พ่อใหญ่มหาช่องส่องพระบ้านด้วยนะครับขอบคุณครับ